สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2566 เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ มัดรวมนะครับพี่ๆก็รวบรวมแนวทางเลขเด่นนะครับมาไว้ตรงในโค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมหรือว่าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับผม ก็แนวทางของเราในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆมาแค่สายรูดนะครับ มาแค่สายรูดเพราะว่าผมตัดเลขศูนย์ออกเนาะไม่คิดว่าศูนย์จะยังอยู่นะครับพี่ๆในงวดที่แล้วน่าเสียดายนะครับ ตัวเจาะของเราเนี่ยมา ตัวเจาะของเราก็ไม่มานะครับแต่ถ้าเป็นเลขตารางเนี่ยจะมาในเลข 82 นะครับ เลขล่างชุด 6 ตัวนะครับ ผลที่แล้วงวดที่แล้วออก 82 64 80 นะครับ 82 เลขล่างชุด 6 ตัวนะครับ 64 เลขล่างชุด 4 ตัวนะครับ 3 ตัวก็ 480 นะครับ ถ้าเกิดเป็นทางฝั่ง พี่น้องสปป.ลาวนะครับ หรือว่าทางไทยเราบางพื้นที่นะครับ ก็เด้งบนเด้งล่างนะครับ ถ้าเกิดใครรูดเนาะ นะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับผม ส่วนสายเจาะนั้นไม่โดนนะครับ สายเจาะนี่ไม่โดนนะครับพี่ๆผมให้ 72 เนาะ เขามาออก 82 นะครับ ก็เลขตารางเข้าไปที่ 82 นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ มาแค่สายรูดนะครับงวดที่แล้ว ก็สายเจาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของในงวดนี้นะครับ แนวทางของในงวดนี้ก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้ในอ้อมใจพี่ๆสมาชิกไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ท่านใดนะครับพี่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะหรือว่าอยู่บ้านเก่าดวงอาจจะไม่เฮงไม่ปัง อยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ ในงวดนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆ ในงวดนี้ในสูตรของผมนะมันก็ยัง ไม่ติดศูนย์นะครับพี่ศูนย์ในงวดนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดไว้นะครับรู้สึกว่าไหลดีมากเลยนะครับ แต่ของผมทำไปตามสูตรคำนวณนะครับผมได้5ได้4ได้1ได้3นะครับ ได้6ได้9นะครับผม1 9 3 5 6 4นะครับ มาดูตัวประกบคู่ นะครับพี่ตัวประกบคู่ที่ผมได้ก็จะมีในที่53 54 96 13 16 56นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จับมาให้6คู่นะครับเดี๋ยวจะเน้นให้อีก3คู่นะครับสำหรับตัวเน้น ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่นะครับ 53 นะครับผม 53 นะครับ แล้วก็ 53 แล้วก็ 56 53 แล้วก็ 56 นะครับ 13 นะครับพี่ๆ เนาะ 53 13 56 นะครับผม ในงวดนี้นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวในงวดนี้นะครับผมก็จะเป็นในที่หลักร้อยก็จะเป็นที่ 156 นะครับ 153 นะครับผม 153 แล้วก็ 554 นะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ ส่วนเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 5 แล้วก็เลข 1 นะครับผม ดูจากสถิติแล้วก็ 2 ตัวนี้ก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับ รองลงมาเป็นเลข 6 นะครับพี่ๆ เนาะ อันนี้ผมทำสูตรรวมกับในสถิติด้วยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่เลข 1 นะครับ รูดไปที่ 5 นะครับผมเนาะ วิ่ง 1 รูด 5 นะครับพี่ๆ ใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2566 นะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะงวดนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ สมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม ก็อาจจะมีเสียง <laughs> เด็กร้องนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ